ชมล่าสุดไปฟุตบอลเป็นโค้ช
อ๋อค่ะ
หน้าตาสดใสมากเลยค่ะคุณแม่ชม
ก็คือทำทุกอย่าง
เออ
จะเป็นทุกอย่างจะเป็นนักฟุตบอลจะเทควันโดจะอะไรอย่างเงี้ย
ช่างตัดผม นักดับเพลิงแม่หลายคนก็แซว
เป็นช่างตัดผมนักดับเพลิงจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์จะ
อืม
เป็น rock star จะเป็นอะไรเงี้ยเป็นทุกอย่าง
เออ ในยุคนี้สามารถให้เด็กค้นหาตัวเองได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ค่ะค้นหาไปเรื่อย
เออ
อาชีพเปลี่ยนไปวันต่อวัน
คณะพี่เลี้ยงก็คือเสิร์ฟหมดทุก
เสิร์ฟ moment
เออเสิร์ฟหมด
อาชีพให้น้อง
อืม
ๆใช่ค่ะก็ให้ลองทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือเหมาะกับการหมายถึงว่าการเรียนรู้เขาต้องมีในทุกๆวันใช่ไหมแม่เลยให้น้องออกไปเจอโลกกว้าง
ก็จริงๆก็คือทุกวันคือการเรียนรู้แหละค่ะก็สำหรับเด็กอะเนาะเพราะว่ามันก็เป็นช่วงที่แบบ
อืม
เหมือนสมองอะนะเซลล์สมองเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคือใส่อะไรไปมันก็จะแบบมันเป็นช่วงที่แบบมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการเจริญเติบโตแบบ
ค่ะ อืม อืม
ยิ่งกว่าทวีคูณอะคือตอนเนี้ยก็คือใส่อะไรไปก็แบบ
อืม
นะเป็นการเรียนรู้หมดเลยเงี้ย
หลายคนก็ชมว่าน้องเป็นคนที่กลมกล่อมมากเลยค่ะหมายถึงถ้าสมมติว่าออกกำลังกายแมนๆก็ทำได้ถ้าสมมติว่าต้องแต่งตัวแฟชั่นก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หวานหวานหวานเออได้
ค่ะ ก็มีเด็กผู้ชายที่บ้านด้วยสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแม่ก็ไม่ใช่คน
อืม
หวาน
เออ
มากอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีลูกสาวอะก็ กลัวว่าจะไปทางนู้นเกิดก็พยายามจะ ก็
ดึงมา
พยายามดึงใช่ก็พยายามดึงให้แบบเป็นมีความเป็นหญิง
เราเป็นผู้หญิงผู้หญิ
เอ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ง
อ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ที่บอกว่าน้องน้องมีความแบบแมนๆขึ้นอย่างนี้ค่ะแมนขนาดไหนคะแม่ชม
ก
ชอบเล่นฟันดาบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาติดนิสัยพี่เข้ามาหรือว่ายังไงแม่
็อาจจะติดนิสัยพี่อะไรเงี้ยบางทีก็อยู่กับเด็กผู้ชายเลยแบบบางทีกิริยาหรือว่าจังหวะอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม เออ
อาจจะทำอะไรแรงเหมือนเด็กผู้ชายเพราะว่าเล่นกับพี่อะไรเงี้ยค่ะก็มีบ้าง
อืม เห็นว่าก่อนหน้านี้บอกว่าน้องจะเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องมีแบบพูดถึงโรงเรียนบ่อยมากขึ้นไหมคะ
ก็ ชมว่าเขาเหมือนเขาก็รับข้อมูลว่าเนี่ยเดี๋ยวสิงหาเขาจะไปโรงเรียน
ค่ะ
แต่ชมว่าเขาไม่รู้ว่าสิงหาคือเมื่อไหร่
อา
นึกออกไหมคือเขายังไม่ได้มีเซนส์ว่า แบบกี่เดือนมันนานแค่ไหนอะไรเงี้ยเขายังไม่เข้าใจ
ค่ะ เขาเข้าใจไหมคะว่าจะต้องมีกระเป๋าเพื่อที่จะไปโรงเรียน
เขาเข้าใจว่าต้องมีกระเป๋ามีกระติกน้ำอะไรเงี้ยต้องเอาของใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยเขาเข้าใจ
อืม เริ่มเตะเริ่มเอากระเป๋ามาห้อยหรือยังคะตอนนี้
เออ
ก็มีแบบเหมือนชอบ
เตรียมของหรือยังเตรียมของ
เล่นชอบเล่น
เออ
หรือยังแม่
ที่บ้านชอบเล่นแบบว่าเล่นแบบไปโรงเรียน
อาเล่นไปโรงเรียน
อ่าแสดงว่าซ้อมแล้ว
เล่นไปโรงเรียนแล้วก็แบบให้แม่มาส่งตรงนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เดิน
อืม <chuckles>
เดินเข้าประตูอะไรสักอย่างไปแล้วก็เดินออกมาก็เลิกเรียนแล้วอะไรเงี้ยแม่มารับอะไรเงี้ย
เออ เออ อืม แล้วแม่ชมก็มีเกาะรั้วไหมคะเพื่อให้สมจริง
<laughs>
อย่างงี้ไหมคะ
คิดภาพนั้นหรือ
เออคิด
ก็
ยังแม่
ภาพนั้น
อยู่ที่เดิมไง
เอ
<laughs> ก็อยู่ที่เดิมเพราะว่าไปแป๊บเดียวแบบนับหนึ่งไม่ถึง10อะอันนี้ยังไม่ได้มี
อ
plan นะคะยังไม่ได้มี
อืม
plan
พอแม่ชมโพสต์ภาพอย่างนั้นแล้วคนก็แซวอีกค่ะว่าโอ้แม่ชมรวยแล้วนะจะเป็นแม่ค้าอีกอยู่เหรอเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างงี้หลากหลายแล้ว
โอ้ยังมีคนรวยกว่าเราเยอะค่ะ
อ๋อ อันนี้ยังถือว่ายังไม่ได้รวยไปตามเป้าเหรอคะแม่ชม
<laughs> คือก็ไม่ได้คิดว่ารวยไม่ได้อะไรแต่ว่าก็ยัง
อืม
ก็ชอบอ่ะ
อืม
ชอบขายของแล้วก็ มันก็ คือชม เหมือนได้ทำเองอะไรเงี้ยที่มันนอกเหนือจากงานตรงเนี้ยที่มันไม่ใช่งานแสดงอะไรเงี้ยก็เหมือนถ้าเราได้ปั้นธุรกิจได้ทำอะไรขึ้นมามันก็เป็นความภูมิใจอีกแบบนึงคือมันก็ออกมาจาก
ค่ะ ค่ะ
อีกโซนหนึ่งที่เราคุ้นเคยอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้เริ่มต้นแล้วแบบมันหาเงินได้มันทำเงินได้มันก็ภูมิใจ
อ่า
อ๋อ
มันก็ชมว่าแม่ค้าทุกคนเข้าใจ feel
ค่ะ
เวลาทำอะไรมาแล้วแบบมันขายได้แล้วมันแบบมันชื่นใจ
เพราะหลายคนก็ไปเปิดวาร์ปอีกพ่อน็อตอุ๊ยพ่อน็อตเป็นนักธุรกิจนั่นนู่นนี่เอ้าแม่ชมมาเป็นเปิดธุรกิจเพิ่มเติมอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆชมก็ inspire จากคุณน็อตนะจากคุณน็อตเพราะว่าก็
อืม อ๋อ เรื่อง
แกก็แบบ ก็เป็นศาสตร์เป็นอะไรที่เขาแบบคุ้นเคยกว่าเราเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆด้วย inner ด้วย nature ชมคิดว่าชมก็มีในตัวเพียงแต่ว่าวิธีการแบบ execution หรือว่าการที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมาย1 2 3 4อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องขอคำแนะนำขอวิชาจากแกอะไรเงี้ย
เหมือนบางธุรกิจก็ทำร่วมกันไหมคะที่เห็นมีชื่อร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้เกี่ยว
อืม หุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะว่าเหมือนสื่อธุรกิจเขาก็ไปลงว่าแบบมันเป็นชื่อร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นธุรกิจร่วมกัน
คือจริงๆมีชื่อแต่ว่าชมก็ไม่ได้ค่อยมีส่วนในการแบบบริหารอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะก็เป็นของคุณน็อต
เป็น
มากกว่า
อย่างร้านเสื้อผ้านี่มีหน้าร้านไหมแม่หรือว่ายัง
ไม่มีค่ะ
ยังออนไลน์อยู่ใช่ไหมเออ
แล้วจะมีโอกาสไหมแม่หลายคนก็อยาก
คนก็อยาก pop up อย่างเงี้ยแม่
ยังไม่มีแผนยังไม่มีแผนที่จะมีหน้าร้านนะเพราะว่าชมว่ามัน
เออ
หรือว่าไม่มีหน้าร้านก็รวยแล้ว
หน้าร้านก็ออฟฟิศเรา
ไม่ใช่
เอออย่างนี้หรือเปล่าแม่ชม
แม่
ไม่ไหวแล้วครั้งนี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอแม่
หน้าร้านก็ออฟฟิศเราไงแม่
อ๋อว่า
คาเฟ่เราไงแม่
<laughs>
ก็คิดว่าตอนนี้ ด้วยกระแสอะไรหลายๆอย่างในโดยเฉพาะพฤติกรรมคนอะไรเงี้ยมันออนไลน์มันก็ค่อนข้างจะ
อ่า
ตอบโจทย์กว่าอะไรเงี้ยแล้วก็การมีหน้าร้านก็แปลว่าเราก็ต้อง
manage มากขึ้น
มีแล้วมันก็มีเรื่องที่ต้อง manage เยอะขึ้นอีกอะไรเงี้ยทั้งแบบทั้งสถานที่ค่าเช่าพนักงานแล้วก็สต็อกที่ก็ต้องมีแบบว่ารองรับตรงนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะเต็ม
แล้วตอนนี้มันเหนื่อยไหมแม่ที่ต้องโฮหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยงานพรีเซนเตอร์ไหนจะลูก
แบ่ง
แม่
ไหนจะ
เวลายังไงอะแม่
บ้านอีกอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ก็มันจะ เหนื่อยไหม
แม่เสียงสั่นๆนะคะ
เหนื่อยค่ะแม่
<laughs> เหนื่อยค่ะ
มันก็จะมีความแบบว่า เพราะว่ามันไม่มีอะไร perfect หรอกถูกไหมคะเวลาเราแบบ
อ่า
สวมหมวกหลายใบมันจะไม่ได้ดังใจเราไปทุกอย่างบางทีก็เหมือนตอนนี้เราต้องโฟกัส
ค่ะ
อันนี้นะช่วงนี้เราต้องโฟกัสลูกหรือว่าช่วงนี้ต้องไปเป็นดารา
อ่า
อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
หรือว่าช่วงนี้ต้องมาเป็นแม่ค้าแล้วก็สลับไปตอนนี้ต้องไปเป็น influ เน็ตไออะไรเงี้ยมันสวมหมวกหลายใบมันก็จะมีบางครั้งที่เหมือนตอนนี้เราไปเป็นอันนี้อยู่อีกอันนึงก็อาจจะต้องชะงักหรือว่าชะลออะไรเงี้ย
อย่างวันนี้รับบทแม่ด้วยรับบท
ใช
ดาราด้ว่ย
ใช่เป็นดาราด้วยเป็นแม่ด้วย
แม่ขออนุญาตถามเรื่องหนึ่ง
เรื่องลูกดิวคุณแม่ได้เจอเอ้ยได้คุยได้อะไรไหมคะเพราะว่าเขาไม่ได้อัปเดตโซเชียลนาน
อืม
ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยเลย
พอได้เห็นข่าวแบบอักษรย่อนั่นนู่นนี่มาคนก็โยงไปเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมได้มีความเป็นห่วงไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ จริงๆก็ ผูกพันนะเนาะก็เราก็รู้จักกันมานานอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่า ไม่สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นน่ะ
อืม
หรือว่า ไม่รู้จะ แนะนำหรือว่าจะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้รู้สถานการณ์แบบรอบด้านอะไรเงี้ยค่ะก็ รู้เท่าทุกๆคนซึ่งเราก็ไม่ ได้รู้ในทุกแง่มุม
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไร
เพราะอะไร
นึกออกไหมคือไม่รู้ว่าจะต้องมีก็ติดตามไปกับทุกคนอะไรเงี้ย
อื ม พอทราบไหมคะว่าพี่ดิวอยู่ในไทยไหมหรือว่ายังไง
อันนี้ชมไม่ทราบ
แต่ว่าลึกๆเราก็เป็นห่วงใช่ไหมคะ
ก็ จริงๆชมก็คืออยากให้ทุกคน happy
อืม
เนาะอยากให้ทุกคน happy แล้วก็ ก็ไม่ได้ชอบที่จะเห็นไม่ว่าใครก็ตามแบบ ต้องทุกข์หรือว่าว้าวุ่นหรือว่าอะไรถึง10อะออกมาแล้วเลิกเรียนแล้ว
อ๋อออกมาแล้ว
ใช่
เออ
แสดงว่าก็มั่นใจแล้วว่าถ้าไปส่งน้องเกลถึงโรงเรียนจะไม่ร้องไห้แล้วเพราะว่าซ้อมไว้แล้วหลายเดือน
คิดว่าวันแรกๆอ่ะยังไม่ร้องค่ะแต่ว่าต่อไปเนี่ยไม่แน่ค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยคือ
อา
ต่อให้แบบตื่นเต้นที่จะไปแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเด็กพอเขารู้ว่า มันต้องไปโรงเรียนทุกวัน อีกเป็นปีๆอ่ะแบบไม่รู้ว่าจบเมื่อไหร่อ่ะ
ค่ะ
เขาก็จะเริ่มแบบเฮ้ยต้องมาทุกวันเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ไม่อยากมาอะไรอย่างเงี้ย
แม่
ค่ะ
แม่เตรียมตัวกับความเหงายังไงไว้บ้างคะว่าเดี๋ยวออกงานก็อาจจะไม่มีเพื่อนออกงานแล้วด้วยนะหรือว่าอะไรอย่างงี้
คือฉันว่าถ้าคนเป็นแม่จะเข้าใจว่าวันหนึ่งอะมันเร็วมาก เอาจริงๆอะเหมือนเรายังทำไม่ทันทำอะไรเสร็จเลย
ลูกมาแล้ว
เลิกเรียนละ
<laughs> อ๋อ
อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องไปรับแล้วอะไรเงี้ยค่ะวัน
ก็แปลว่าไม่ทันได้เหงา
เวลาว่างไม่มีอยู่จริงของแม่
ชมคิดใช่คือถ้าคนเป็นแม่ชมว่าจะเข้าใจว่า มัน ชมว่าจนโตจนออกจากบ้านไปเลยหรือว่าแบบไปต่างประเทศอะแยกกันอย่างนั้นจริงๆอะมันถึงรู้สึกว่าความเงียบคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม ถ้าตอนนี้น้องจะเข้าโรงเรียนแล้วค่ะในการรับงานอะค่ะแม่ชมเราจะต้องมีการลาโรงเรียนบ่อยๆไหมคะเพราะว่าความฮอตก็พุ่งกระฉูดตลอดเวลา
คือยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะคะก็ตามสภาพก็เราก็ไม่รู้ว่า
อืม
เอาจริงๆเราก็ไม่ได้รู้ไม่รู้ว่าจะ พูดง่ายๆคือเราก็ยังไม่รู้ว่าคุณลูกค้าจะ support น้องไปถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้วางแผนไม่ได้คาดหวังไม่ได้อะไรก็ดูตามสถานการณ์ไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
แต่หลายๆคนก็
แล้วใกล้ถึงวันเกิดจะใกล้ถึงวันเกิดน้องแล้วเตรียมอะไรยังไงกันขนาดไหนคะ
ใช่ ก็ไม่
สำหรับที่บ้าน
ได้ ทำอะไรมากค่ะก็คงทำบุญแล้วก็กินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
ต้องมีงานสำหรับแฟนๆหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมคะเพราะว่า
แก๊งเพื่อนๆแม่
อ๋อไม่เลย
ใช่แฟนคลับแฟนมีตอย่างเงี้ยแม่
ที่ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
ก็ ให้มันเป็นไปตาม
ไว
คันลองของธรรมชาติอะไรเงี้ยถ้ามีธุระไปกับแม่พอดีก็ไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าวันนี้ไม่ได้สะดวกก็ไม่ไป
อ่า แม่แจ้งเขาล่วงหน้าไหมว่าที่ใกล้จะวันเกิดเกลแล้วนะอันนี้บอกเขาไหมแม่
ก็บอกเขาแต่ว่าก็อย่างที่บอกเด็กเขาไม่รู้อะว่าวันที่30คือวันไหนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้หรอกวันนี้ วันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่เก็ต
แต่แฟนๆในเพจเขาตื่นเต้นกันนะว่าเตรียมตัวว่าจะวันเกิดน้องเกลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่มีโปรเจกต์อะไร
จริงเหรอคะมีโปรเจกต์ละ
เก็บโปรเจกต์ไว้ให้น้องแล้ว
<laughs> อ๋อค่ะ
ก็ดีแทนใจดีใจแทนน้องไหมคะอาจจะมีแบบโปรเจกต์น้องอยู่หลังตุ๊กตุ๊กทุกๆคันอะไรอย่างเงี้ยมันมีเป็นศิลปินเลยค่ะอะไรอย่างงี้
อย่างนั้นเหรอมีเหรอ <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวเกอร์
<laughs>
<laughs> ค่ะ
แล้วถามถึงจุด
อ่ะอีกหนึ่งธุรกิจของแม่
ค่ะ
เตรียมจะ
เตรียมตัวเป็นแม่ค้า
เขาเรียกอะไรเปิดออฟฟิศใหม่ใช่ไหมคะ
แม่ค้าเต็มตัว
อ๋อค่ะ คือจริงๆอ่ะเราก็ ตัวบริษัทอ่ะเราก็เปิดมาตั้งแต่ช่วงก่อนตั้งแต่ช่วงโควิดแล้ว House of Abby จริงๆก็
ค่ะ
เราเปิดตัวประมาณช่วงนี้แหละประมาณ2020อะไรเงี้ยค่ะ2019 2020จำไม่ได้ละค่ะแต่ว่าก็ ออฟฟิศก็ย้ายไปเรื่อยๆตอนช่วงแรกๆก็ไปสิงอยู่กับออฟฟิศคุณน็อตอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนเหมือนตอนหลังมัน ก็ขยายอะเนาะอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็อยากมีที่ที่กว้างขึ้นมีที่เก็บสต็อกแล้วก็แบบ มีที่ดีๆให้พนักงานแบบว่าเป็น environment ดีๆให้ทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็ ใกล้บ้านชมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีก็จะได้มีที่แบบ ที่ไปคิดงานที่ไปประชุมอะไรที่มันแบบปิดกิจจลักษณะเพราะตัวชมเองก็ตั้งใจว่าปีนี้ก็อยากมาโฟกัส ตรงนี้ให้มากขึ้น ก็อยากเพราะว่าก็เปิดมา 4-5 ปีแล้วก็โอเคก็ happy แต่ว่า ก็คิดว่าอยากให้มันโตอีกแต่ซึ่งก็แปลว่าเราก็ต้องให้เวลากับมันอะไรเงี้ยก็คิดว่ามีออฟฟิศใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยน่า จะตอบโจทย์อะไรเงี้ยทำให้เราแบบเหมือนเข้าได้บ่อยขึ้นงานมันก็เดินมากขึ้นอะไรเงี้ยพอเราเข้าอ่ะเหมือนเราต้องไปตัดสินใจไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็เราไปบ่อยงานมันก็เดินใช
พ่อเห็นแม่ชม
เหมือนที่ผ่านมาแม่ก็เริ่มไลฟ์ขายของอยู่เริ่มแบบปีนี้จะจริงจังก็มากขึ้นใช่ไหมหลังจากนี้
อืม
ก็ยังไม่ได้ถึงกับ ไลฟ์ขายอะไรเงี้ยนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ปักตะกร้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังงมๆกันอยู่ว่าแบบ เป็น ช่องทางไหนดีอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ผ่านมาก็ช่องทางก็เว็บไซต์ของเราเนี่ยแหละที่แบบว่ามันก็ตอบโจทย์ที่สุดเลยอ่ะ
ขนาดเว็บไซต์แม่ยังโซเอาภายในไม่กี่นาทีเลย
ก็แล้วแต่สินค้าแล้วแต่ SKU กันไปคือบางอันก็ถามว่ามีวืดบ้างไหมก็มีบ้างมีแบบว่าเดาทางผิดอะไรเงี้ยมันก็ถั่วๆกันไปก็เราก็เรียนรู้ไปอะค่ะ
แล้วแม่จะปักตะกร้าไหมล่ะแบบว่าจริงจังในการเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
พอเห็นโพสต์ ใช่ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ย
คือ วุ่นหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะแม่ชม
จ้ะขอบคุณครับ
อินเสิร์ตหน่อยค่ะแม่ค่ะ
จ้า
โอ้ย
Oops.